หนึ่งสองสาม วันนี้นะคะแนนจะมีแผนมาแกล้งก้าวอีกแล้วจะพูดค่อยทำไมเนี่ยอยู่ในห้องคนเดียวไม่ต้องพูดค่อยก็ได้นะคะนี่เลยวันนี้นะคะแนนก็อยู่ห้องคนเดียวก็จะมาเปิดคลิปรอซึ่งแนนก็เตรียมอุปกรณ์ที่จะแกล้งก้าวไว้เรียบร้อยตอนนี้ก้าวก็ไปออกกำลังกายนะคะทุกคนไปดูแผนที่แนนจะแกล้งก้าวเลยนะคะไป เฮ็ดจังไหนวะ ทุกคน มัน คือเหม็นแท้ เดี๋ยวแนนเอาไปเก็บก่อนนะคะไปซ่อนก้าวไว้ไม่ให้มันเห็นเนาะ
ยังไง
มานี่
ทำอะไร
ทำคลิปไง
คลิปอะไรครับ
มาสิบอยฟังเขาจะชวนก้าวเล่นเกม
ครับผม
มัดมากน้อย จะชวนก้าวเล่นเกมเกมนี้นะคะก็จะมีกติกาอยู่ว่าจะให้ก้าวปิดตาแล้วเขาจะมีของสามชิ้นให้ก้าวสูบดมว่า
อืม อีกแล้วติพี่ยังเขาเลยเขา
ของก้าวมันเป็นมือเตื้อยไม่ใช่หรอ
อ่าโอเคโอเคยังไงยังไง
อันนี้เป็นเกมไม่เฉยไม่ได้มาแกล้งเหมือนก้าวหรอก
อ่าโอเค
เขาจะมีของสามอย่างอยู่ข้างในให้ก้าวทายว่าคืออะไรถ้าก้าวตอบถูกก้าวจะได้รับรางวัลเป็นเงินสดหนึ่งร้อยบาทแต่ละชิ้นเลยจบเกมเขาก็จะเอาตังค์ให้ก้าวจริงๆเลย
ครับ อ๋อ อืมโอเคจริงๆนะ
พร้อมยังเขาจะปิดไฟไม่ใช่จะปิดตาก็เอาแล้วนะ
พร้อมแล้วครับ
โอเค
อืมเอาอะไรวะอ่าอ่าอ่า
ถ้าตอบถูกก็จะได้เงินรางวัลไงแต่ถ้าตอบไม่ถูกนะก็จะโดนตีหัว
โอ้โหดแท้วะ
มาปิดตาก่อน ก็จะไปเอาของมาอย่างละชิ้นนะเอาของอยู่ไหนไว้ไม่เตรียมเลยนะนี่รออยู่นี่
อ่า
รออยู่กับกล้อง
อ่ากล้องอยู่ไหนวะตอนนี้
อ่ะของชิ้นแรกนะคะจะให้ก้าวดมก็จับอันนี้ เขาจะเปิดให้ดมนะให้ดมแล้วให้ทายว่าคืออะไรเขาไม่เขาจะให้ดมแล้วก็ให้ชิมด้วยก็ได้อะว่ามันคืออะไร
ดมเลยเสีย ดมซื้อซะ
หันมาทางนี้หันมาทางนี้
โอ้ทำไมต้องดมด้วยวะ
หนึ่งสองสาม
ดมด้วยเตี๋ย
ให้ทายว่าคืออะไร <laughs> ดม คืออะไรอ่ะ อันแรกคืออะไร
ซอสมะเขือเทศ
เอ้าทำไมรู้อ่ะ
อ๋อเขาก็รู้ไง
โอ้เกาขี้โกงอ่ะรู้แล้วอ่ะ
เฮ้ยซอสมะเขือเทศอีกแล้วซอสมะเขือเทศอีกแล้วคือกันเลย
อย่างที่สองเดี๋ยวไปรอดูกันนะคะเดี๋ยวไปเอาก่อนอันนี้ก็ไม่รู้แน่
อะไร
อ่ะจับเหมือนเดิมหนึ่ง สอง
เหม็นไหมเนี่ย
สามไป
อันนี้เป็น เป็นหญ้าเป็นผักไหมวะ
ให้โอกาสชิมถ้าก้าวตอบไม่ถูกเงินรางวัลก้าวจะไม่ได้แม้แต่อย่างเดียว
จับได้ไหม
เอาได้ก็ได้อ่ะ
อ่ะให้สัมผัสใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย บักนาว
Yes sir โอ้ยก้าวถูกอีกแล้วอ่ะทุกคนอย่าเพิ่งเปิดนะเราอยู่นี่นะ
แม่นวะ น้ำ พี่ย่างออกย่างเข่าพี่อย่างกลัวเดี๋ยวดิกูอยากรู้ฮะ
ก็เอาของไงก็เอาทีละครั้งไง
โอ้เพื่อเพื่อ
อ่ะโอเคอย่างนี้
อ่า
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
กูเสียว
ไม่เสียเขาอยู่นี่กลัวอะไรอ่ะหนึ่งสองสาม
เห็นไหมเห็นไหมกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
โคตรเหม็นปิดไป อ๋อ
เป็นไรอ่ะ เป็นไร
อ๋อจังเหม็นอ่ะ
อะไรอ๋อให้ทายว่ามันคืออะไรถ้าตอบไม่ถูกไม่ต้อง
ว่าเป็น ว่าเป็นขี้
เอาโต๊ดแม่ถุงโต๊ดนะเห็นไหมอ่ะแล้วถุงตดอันนี้เป็นถุงที่ก้าวเป็นคนซื้อมาด้วยซ้ำ
เหรอแค่นี้เหรอ
อืม เออ
แค่นี้
ไปทำความสะอาดโต๊ดเดียวเนี่ย
แค่นี้เหรอ
ไป
อียา